สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะช่อง YouTube ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับนะที่เรามาเจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้ก็มาให้พี่เพื่อนสมาชิกที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่เราจะได้ทำให้กับสมาชิกที่เล่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับศิษยานุศิษย์หลายๆท่านที่กำลังเข้ามาเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับนะเหมือนเดิมเลยนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอ ขอบารมีหลวงพ่อให้รวยๆเฮงๆนะครับนะอ่ะท่านใดที่ยังยังไม่กดนะครับนะอ่ะทำตามนี้เลยนะครับฝากกดติดตามกดทั้งหมดและกดกระดิ่งด้วยผมจะแจกนี่เลยเป็นณสิวังพรมมามะอาอุนะครับนะสามใบแค่กดติดตามกดคำว่าทั้งหมดและกดกระดิ่งและให้ทายเลขวันที่ หนึ่งเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทายได้คนละหนึ่งสิทธิ์สามท่านแรกนะครับนะผมจะแจกให้เลยไปติดกันหลังรถนะครับนะเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยนะครับนี่แท้จากวัดโฆสิตารามนะครับแต่ต้องเป็นราคากานี้นะครับนะต้องเป็นกานี้อ่า นะครับนะหรือว่าพี่ท่านใดที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลกับผมนะครับนะโดยตรงเลยนี่คือใบทำธุรกรรมของผมนะครับท่านใดที่เช่ากับผมแล้วจะต้องมีใบนี้เท่านั้นถ้าผมไม่ส่งใบนี้ห้ามโอนตังนะครับนะนี่คือใบทำธุรกรรมของผมเป็นชื่อผมธนาคารผมเบอร์โทรผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมแล้วก็ คิว อาร์ Code ซ้ายมือจะเป็นผมกับหลวงปู่บุญมานะครับนะจะต้องเป็นแบบนี้เลยจำไว้ให้ดีนะครับนะนี่เลยท่านใดที่เช่าพระกับผมไปแล้วรับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะเล่นกันอย่างมาตรฐานสากลเลยนะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งเพจนะครับนะเพจรองบารมีหลวงปู่ทิมนี่เลยนะครับนะท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับนะวันนี้ไม่ได้แจกวันนี้พอดีติดธุระไป ซื้อของข้างนอกพอดีก็เลยไม่ได้ทางไม่ได้จัดกิจกรรมวันพุธนะครับนะวันนี้ต้องขอโทษทีท่านใดที่กดติดตามอยู่วันนี้ต้องขอโทษทีเดี๋ยวให้เป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ชดเชยให้เป็นแสดงวันพุธท่านใดที่ยังเข้ามาไม่ทันนะรีบเข้ามากดติดตามนะพรุ่งนี้ผมจะแจกวัตถุมงคลแบบนี้นะครับ นี่นะครับนะเป็นวัตถุมงคลนะครับนะพรุ่งนี้ผมจะแจกชดเชยให้สำหรับวันนี้ที่ผมไม่ได้จัดวันพุธให้หนึ่งเดือนจะมีทั้งหมดสี่ครั้งแล้วก็จัดรางวัลใหญ่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกด้วยอ่าวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับนะจะเป็นทั้งหมดหนึ่งเดือนจะมีหกครั้งท่านใดอยากได้วัตถุมงคลแบบฟรีๆกดติดตามกดถูกใจด้วยพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับท่านใดที่เข้ามาฝากกดติดตามเลยนะครับนะเพจรองบารมีปู่ทิมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยอย่างมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวเพื่อนบ้านหรือพี่ชายคนหนึ่งที่ ตอนนี้ไปอยู่ที่มาเลเซียนะครับแล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ชุตินทโรวัดโฆสิตารามเพื่อไปแบ่งพี่น้องญาติที่อยู่ที่บ้านเราเพื่อนบ้านเรานะครับนะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เคียงเราเลยนะครับนะอยู่กับฝานไทยเลยนะครับนะอยู่แดนใต้แล้วกันนะครับนะง่ายๆเลยก็มาเลเซีย นะครับนะชิ้นทุกอย่างรายการที่ผมออกบัตรให้วันนี้ก็คือเป็นพระแท้มาตรฐานสากลวงการพระเครื่องจะเป็นรูปถ่ายนั่งกระดานสามแผ่น นี่นะครับนะหลังสายสิญจน์นะครับนะพี่เขาบอกว่าขอบัตรรับรองพระแท้ให้ด้วยนะครับนะผมก็ออกให้อย่างถูกต้องนะครับนะเป็นพี่ชายคนนี้อยู่ที่มาเลเซียนะครับนะทุกรายการจะมี คิว อาร์ code หมดนะครับนะบัตรใบนี้จะแท้มาตรฐานสากลวงการพระเครื่องจนฝ่าพี่จะเลิกเล่นหรือพี่จะไปกลุ่มไหนก็ได้นะครับนะบัตรนี้ผมให้ไปทุกกลุ่มนะครับนะพระแท้อยู่เดียวนะครับนะขอให้เป็นตามปกนี้นะครับนะตามปกผมเลยนะครับนะทุกรูปจะต้องตามปกแบบนี้หมดเลยนะครับนะหนึ่งใบก็เป็นตามปกเลยนะครับนี่ นะครับท่านใดที่อยากจะออกบัตรรับรองก็เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาซื้อผมนะครับนะเป็นบัตรรับรองนะครับนะเป็นชื่อนะครับแล้วก็ นี่เลยยันคู่ก็ออกให้นะครับนะแท้มาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลี่ยมแบบเดิมๆเห็นไหมครับเลี่ยมแบบเดิมๆเลยนะครับนะท่านใดที่สนใจก็เข้ามาได้นะครับก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับนะที่เรามีเพื่อนบ้านนะครับนะฝานใต้นะครับนะก็เป็นมาเลเซียนะครับนะเช่าไปอยู่ที่มาเลเซียนะครับนะพี่คนนี้ก็เป็นอีกคนคนที่เข้ามาเล่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับนะเป็นภาพย้อนยุคยอดนิยมนะครับแล้วเขาบอกผมว่าเป็นรูปถ่ายที่เขาชอบมาก ก็คือรูปนั่งกระดานสามแผ่นนี่เลยนะครับนะเป็นรูปนั่งกระดานสามแผ่น นะครับนะพี่เขาได้ปิดกับผมไปทั้งหมดหกใบนะครับนะชุดนี้หกใบเป็นชื่อพี่เขาหมดเลยนี่นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับชื่อพี่เขาหมดเลยทุกใบเลยนะครับ ใบรายการนี้จะออกบัตรให้เป็นพระแท้หมดเลยนะครับนะสินค้าหรือวัตถุมงคลกับผมนี่ไม่ต้องกลัวนะว่าอยู่ที่คุณลองแท้คนเดียวหรือเปล่าผมรับประกันเลยว่าให้ไปแห่ได้เลยนะครับนะบัตรทุกใบแล้วก็พระทุกองค์ที่ออกจากผมเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องได้ทุกกลุ่มเลยนะครับนะท่านใดที่จะออกกับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับนะบัตรผมบัตรผมไม่ออกมั่วๆนะครับนะบัตรผมไม่ออกมั่วๆนะครับนะท่านใดที่จะออกกับผมก็ต้องส่งพระมาหาผมก่อนนะครับนะส่งพระให้ผมตรวจสอบก่อนว่าลายน้ำถูกต้องไหมลายสีลายเม็ดแล้วก็จุดใจตังหลายๆจุดนะครับนะผมจะต้องเช็คทุกรายการและทุกใบด้วยนะครับนะผมบอกแล้วว่าเล่นพระแท้มาตรฐานสากลยังไงก็ยืนได้ยาวนะครับนะท่านใดที่ชอบอยากบัตรรับรองด้วยก็เข้ามามูลค่าไม่เสียแพงนะครับนะใบละแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะไม่แพงไม่แพงใบละแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับนะแต่รับประกันพระแท้ให้พี่ด้วยท่านใดที่เช่าพระจากตามกลุ่มตามเพจตามต่างๆนานาไม่มั่นใจส่งมาทางเพจผมได้เลยลองบารมีหลวงปู่ทิมนี่เลยนะครับนะลองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะ เอฟ ซี เข้ามาได้เลยนะครับนะท่านท่านใดที่อยากจะออกบัตรกับพระกับผมเข้ามาได้เลยนะครับนะผมยินดีรับให้บริการแล้วก็ตรวจสอบพระแท้ให้นะครับนะท่านใดที่เข้ามานะครับนะบางรายการที่ผมไม่มีข้อมูลผมก็จะไม่ออกให้นะครับนะผมไม่เห็นแก่เงินนะผมบอกให้เลยว่าเห็นแก่เงินบัตรใบละร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับนะผมไม่เห็นต้องเป็นมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเท่านั้นผมจึงจะออกให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะผมต้องเป็นพระแท้เท่านั้นผมจึงถึงจะออกแบบเป็นรับรองให้ได้แต่ถ้าไม่เป็นพระแท้ผมไม่ออกให้เลยหรือข้อมูลทางข้อมูลของผมไม่มีผมก็จะไม่ออกให้เลยนะครับนะอันนี้เราบอกตรงๆเพราะเราจะไม่ให้เป็นมาเสื่อมเสียในเพจผมนะครับนะรองบารมีหลวงพ่อทิมนี่ตามนี้นะครับนะไม่ให้เสียแน่นอนนะครับนะท่านใดที่อยากจะออกวัตถุมงคลย้อนยุคย้อนนิยมของหลวงพ่อนะผมแนะนำมาเลยนะครับผมรับดีที่จะตรวจสอบให้อย่างมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนะก็พี่ชายคนนี้ก็บอกผมว่าถ้ามีอีกที่จะเช่าอีกนะครับนะเป็นรูปถ่ายแล้วก็เป็นพวกย้อนยุคเนี่ยครับนะผมบอกเลยว่าตอนนี้หลายประเทศหลายเพื่อนบ้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นไทยลาวมอญหรือต่างชาตินะครับตอนนี้ก็เข้ามาเล่นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกันเยอะมากนะครับนะปีนี้ผมเชื่อว่าหลวงพ่อเนี่ยเผยแพร่กันไปได้ไกลนะครับนะเพราะว่าไม่ว่าตกเหนือใต้ตอนนี้หลายๆท่านรู้จักกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยคือหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะทุกคนรู้จักกันดีตอนนี้ท่านใดที่สนใจเช่าหาตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะครับนะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับนะมิจฉาชีพเยอะมากแล้วก็สิบแปดมงกุฎก็มีนะครับนะซื้อพระแท้ส่งพระแท้แต่ตอนส่งส่งพระเก๊นะครับนะตอนขายกันรับประกันอย่างดีนะครับนะเช่าหาให้ระวังซื้อขายให้มีเครดิตกันหน่อยนะครับนะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีขนาดนี้มิจฉาชีพก็จะมานะครับนะท่านใดเห็นแต่ของถูกไม่แพงนะครับนะส่วนมากจะโดนผมบอกให้เลยว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยทุกอย่างจะต้องมีราคาแล้วก็ตามวัฏจักรของปีนั้นนะครับนะผมต้องพูดคำนี้เลยของถูกมีไหมมีแต่ส่วนมากเจอพบเจอได้น้อยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยพบเจอได้น้อยนะครับนะท่านใดที่อยากจะออกพระบัตรรับรองพระแท้กับผมก็ลองทักมาหาผมได้นี่เลยครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับนะเบอร์โทรผมชื่อผมบัญชีผมโทรมาหาผมก่อนได้เลยปรึกษาผมก่อนได้เลยว่าคุณลองอยากออกรุ่นนี้ออกได้ไหมได้ไหมผมจะตอบให้เลยว่าได้หรือไม่ได้นะครับนะผมรับเช็คให้ให้ทุกรายการนะครับนะอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนี่นะครับนะเพิ่งเพิ่งมาถึงนะครับนะเป็นรูปนั่งเต็มองค์นะครับนะก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะพี่ชายที่แบ่งมาให้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำเป็น YouTube ให้นะครับนะได้มาประมาณสักหน่อยนะครับนะนี่เลยนะครับนะแล้วก็เตรียมตัวทำ YouTube นะครับนะท่านใดที่สนใจติดตามรอดูได้เลยนะครับนะดูได้เลยวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ต้องกราบขอขอบคุณมากนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามแล้วนะครับนะก็ขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนรวยๆเฮงๆขึ้นๆมาครับนะก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ